วันน้ำตาจะหมดไป จะประคองหัวใจที่รัก
ผู้นำต้องไม่หยุดค้นหาบทบาทใหม่ๆ ต้องลุยได้ทุกสถานการณ์ โดดเด่นในทุกโอกาส และอีกขั้นของความไว้วางใจใหม่ Fortuner Leader S ยกระดับบทบาทผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิต Toyota Fortuner Trust of the Leader.
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
วันนี้ยายจะมาหาเราใช่ไหมแม่ ทำไมยังไม่โทรมาเลย
นั่นสิ
เกิดเหตุด่วนรถทัวร์จากเชียงใหม่พลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
คันเดียวกับของยายหรือเปล่าแม่
ถ้าจากไปอย่างกระทันหัน ภาระจะตกอยู่ที่คนข้างหลัง ไทยประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวล เมื่อเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะ รับเงินสูงสุด 1,200,000 บาท
ฮัลโหล แม่ถึงบ้านแล้ว
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ
เฮ้ย
หรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเงินสูงสุด 600,000 บาท
ดีนะ หัวไม่ฟาดพื้น
เย้วันนี้จะได้เจอคุณยายแล้ว
เสียชีวิตจากการเจ็บป่วยหรือสาเหตุอื่น รับเงินสูงสุด 450,000 บาท ในกรณีที่เสียชีวิตภายใน 2 ปีแรก จากอุบัติเหตุสาธารณะ รับเงินสูงสุด 1,200,000 บาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าว จากอุบัติเหตุรับเงินสูงสุด 600,000 บาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าว จากสาเหตุอื่นรับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าว
แม่ แม่ แม่
ยาย
แม่เผลอหลับไปอ่ะ ยายมีของมาฝากเราสองคนด้วยนะ
และเมื่ออยู่ครบสัญญาอายุ 90 ปี
ขอบคุณค่ะยาย
รับเงินคืนสูงสุด 450,000 บาท ให้ทุกชีวิตไม่เสียศูนย์ วางแผนส่งต่อความมั่นคงให้คนข้างหลังตั้งแต่วันนี้ เบี้ยเริ่มต้นวันละ 8 บาท สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50 ปี เบี้ยคงที่ตลอดสัญญา ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ไทยประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวล โทรเลย 022489155 ไทยประกันชีวิต
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
อุ๊ย มากันเร็วจัง เดี๋ยวก่อน เช็คฟันปลอมหรือยัง ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนผสาน3คุณสมบัติติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง กระชับเหงือกใส่สบายมากขึ้น ยิ้มพร้อมรับทุกสถานการณ์โพลีเดนคู่แท้ฟันปลอม
รวมญาติตั้ง 20 คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช 100%ควินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม HMB Ensure Go Plant Based ทางเลือกที่ต้องลอง
ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
บ้านนี้โดนของ ของไม่ดี ของที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่
เป็นของอะไรครับอาจารย์
ของปลอม
ซื้อเครื่องกรองน้ำไม่อยากโดนของปลอม
ซื้อที่บ้านกรองน้ำ
บ้านกรองน้ำ บ้านเดียวครบ จบเรื่องน้ำ
สิ่งที่แย่กว่าการเป็นสิวน่ะเหรอ ก็รอยดำที่สิวทิ้งไว้ไง
ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris ที่มีเมลาซิลเพื่อผลลัพธ์ผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่มองเห็นได้ถึง 77%ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
เศรษฐีดีโดเศรษฐีสี่ภาคลุ้นโชค3ต่อ สแกนใต้ฝาต่อ1สร้อยทอง ต่อ2ทองคำแท่งต่อ3รถกระบะรวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน 3 เท่า เพื่อผมเสียปรับขาดร่วงลดลง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go 1 Plus DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน ไปกันอีกรอบเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง 5 ระดับ พร้อมสาร brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย โชว์ผิว เท่าที่ผิวอยากโชว์ เภสัช Body Whitening Lotion ผิวสวยพร้อมโชว์
เหมือนมากเลยป้าแหวนทองวงเนี้ย มันของแม่มากเลย
อีคุณนายแสงกูจะเป็นคนตัดสายแนของมึงเอง
ดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD ดูย้อนหลังทาง True ID
เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความหมายดีๆ กับชุดของขวัญดีไซน์สุดพิเศษ
Let's make this moment a very special one.
Make a Wish จาก Nescafe Gold Crema
Passing best wishes to you all. สวัสดีปีใหม่ครับ
สักวันน้ำตาจะหมดไป จะประคองหัวใจ
สามแม่ครัว 50 ปีแห่งความผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต LINE MAN ถูกสุดทุกวัน ไม่ต้อง subscribe ก็ส่งฟรี สั่งเลย Caltex Reward เติมน้ำมันครบ 900 บาทลุ้นรับ Isuzu Mu X และสร้อยคอทองคำถึง 30 พฤศจิกายนนี้ เมจิแลคโตสฟรี นมสูตรไม่มีแลคโตส ประโยชน์ดีๆ ที่ใครๆ ก็ดื่มได้
สักวันน้ำตาจะหมดไป จะประคองหัวใจ
แลคตาซอย งาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก